สวัสดียามเช้าครับ อยู่ที่โคกหนองนาไทยลาวดินแดนอ้ายน้องสองฝั่งโขง มื้อนี้กะวันที่ 22 คลิปปัจจุบันเลยนะครับ ผมกลับมาแล้ว จริงๆ อะกลับมาหลายมื้อแล้วนะครับ แต่ว่าเฮากะเฮ็ดภารกิจหลายแนวครับ ผมมาก็ตัดหญ้าตัดยูเฮ็ดนำสวน ต่อท่อน้ำนะครับ พอดีมาละน้ำมันบ่รู้ว่าแตกจุดไหนนะครับ ผมเลยเดินระบบน้ำใหม่ เช้านี้พาพี่น้องย่างชมบรรยากาศยามเช้าอยู่ที่โคกหนองนาครับ หลังจากที่ไปเมืองลาวมาเป็นเดือน ช่วงน้องที่เอาปิดเรียนนะครับ ไปซอยผู้เฒ่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ไปดำนาไว้ก็ไปเฮ็ด ไปเกี่ยวให้มันแล้วครับ ไปซอยเพิ่น ไปส่วนเพิ่นนะครับ เพิ่นเฮ็ดสองเฒ่า เพราะลุงทองเองมันก็มีงานประจำต้องเฮ็ด เอามีผู้ใดส่วนก็เป็นผมนะครับ ต่างพาพี่น้องไปชมบรรยากาศพร้อมนะครับ ไหนๆ ก็งานของเจ้าของมันคือการถ่ายคลิปอยู่แล้วก็ใช้การถ่ายคลิปให้เป็นประโยชน์ครับ ก็คือไปซอยเวียกเพิ่นนะครับ หลักๆ กะ ทักทายเช้านี้ครับ อยู่ที่โคกหนองนากับบรรยากาศดีนะครับ บ้านเฮาตอนนี้ก็หนาวแล้ว มีหมอกยามเช้านะครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณ 19 องศา 18 องศานะครับ เย็นแล้วนะครับ อยู่ที่สกลนคร อำเภอคำตากล้านี่กะ กลับมากะหลายแนวเฮ็ดคือกันครับ ยังบ่ได้พักเลยผมกะ กลับมาก็มาเฮ็ดเวียกที่สวนเจ้าของอีก มาต่อน้ำต่อใน เดินระบบน้ำใหม่นะครับ มาตัดหญ้าตัดยู ผมหนวดยังบ่ได้ไปโกนไปตัดเลย เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวไปชำระร่างกายเจ้าของ พอมาก็ต้องเฮ็ดเวียก น้องปิ่นก็เก็บเฮือนเก็บซานนะครับ บ่ได้อยู่เป็นเดือนมันก็ทั้งขี้เกียจ ขี้ไส้ ทั้งหยากไย่ ทั้งขี้ฝุ่นหยัง ซักผ้าซักแพรนะครับ จริงๆ ก็พากันกลับมาหลายมื้อแล้วล่ะครับ เนื่องด้วยผมก็มา ผมก็เฮ็ดเวียกอยู่นี่ละ แต่เดี๋ยวเช้านี้พาพี่น้องย่างชมบรรยากาศนะครับ ยามเช้าอยู่ที่สวนของเฮา บ้านหลังน้อยๆ บ้านสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครับ บ้านหลังเล็กๆ ของเรา บ้านสวน บรรยากาศดีนะครับ สำหรับยามหนาวกะ ตื่นมากะอากาศเย็นสบาย โอ้นะ พระอาทิตย์ก็โผล่พ้นขอบฟ้าละ กะบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงนะครับ สำหรับสวนเฮากะ มีแต่ต้นจานใหญ่ขึ้น ต้นมะพร้าวก็ใหญ่ขึ้น ต้นไม้ก็ค่อยๆ ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ แต่ว่าสิ่งปลูกสร้างก็ยังบ่มีหยังเพิ่มเติม เพราะว่ามันต้องอาศัยงบประมาณ อาศัยเงินนะครับ ในการสร้าง ค่อยๆ เฮ็ดไป ดอกหญ้าพันธุ์ ยามมื้อเช้า บรรยากาศดีๆ ครับ เด้ น้ำกะคือจั่งลดนี่แหละครับ ก็ลดลงเป็นสเต็ปหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นขั้นบันไดนะครับนี่ แต่ว่าน้ำที่อยู่นี่ก็เลิกเติบ เพราะว่าดินเก่ามันประมาณเพิ่นนี่นะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้เห็นตลิ่งนิดหน่อย ปูปลาเฮากะยังอุดมสมบูรณ์คือเก่าครับ มีปลาหลายเติบอยู่ครับอยู่นี่ ปล่อยไว้ ต้นบักพร้าวก็เขียวละ บักกล้วยก็ดกครับ เริ่มบ่อึดบักกล้วยกินละ น้ำคลองเขาก็มีกุ้ง มีปู มีปลา มีหอย บักฮอกบักฮุ่ง ดกครับ หน่อมงหน่อไม้ได้กินอยู่ครับ หน่อไม้อันนี้หน่อไม้ไผ่เลี้ยงนะครับ ถ้าแม่นเขาเปิดน้ำหดก็ได้กินนะครับ ก็ออกหน่อตลอด แต่ว่าต้นทุเรียนมันมีแมงมากิน ต้นทุเรียนเฮา นี่คือต้นทุเรียนที่เฮาปลูกไว้ล่าสุดนะครับ <laughs> บ่แตกยอดปานใด นี่ก็แตกอยู่ครับนี่ แต่ว่าก็มีจุด จุดดำๆ น่าจะขาดปุ๋ย ก็ปุ๋ยก็ใส่อยู่นะครับ น่าจะขาดแร่ธาตุ มันหลายโต มันต้องได้ใส่หลายโตครับ ใส่ยาหลายอีหลีครับ ทุเรียนนี่ นี่ต้นหนึ่ง เพราะว่าสวนของน้าผมที่ปลูกไว้นี่ โอ้ ใส่ยาหลาย มันแพงนี่บ่แปลกใจครับ เพราะว่ามันดูแลยาก มันใส่ยาหลายอีหลีครับ มันต้องฉีดทุก 7 ถึง 15 วัน ต้องใส่สารเคมีหลายนะครับ สำหรับต้นทุเรียนเนี่ย ต้องบอกเลยว่าต้องใส่สารเคมี บ่ซั้นบ่ได้กินครับ ปลูกธรรมชาติเนี่ย แมงมันสิมากัดครับ แมงวลีตัวดี กัดยอดต้นทั้งหน้านะครับ กำลังงาม กัดยอดพังเนี่ย ต้นบักฮุ่งเขากะ บักกล้วยเขากะพอได้อยากได้กินอยู่ครับ หลายอยู่ครับ ต้นทุเรียนเขายังอยู่นะครับ แต่ว่าก็บ่งามปานใด ต้นนี้ทรงมันงามเนี่ย ทรงมันงามครับ จากแปลงนาที่นาผมปลูกนะครับ เกือบ 1,000 ต้นเนี่ย เอาทุเรียนจันทน์มาลงเนี่ย บ่งามสู้ทุเรียนใต้นะครับ ทุเรียนใต้จะขึ้นได้ดีกว่าสำหรับภูมิประเทศ อยู่ที่สกลนครนี่ครับ บักกล้วยเขากะ นะ กล้วย หลายเครืออยู่ครับ กินบ่ทัน กล้วย เอาไปปันพี่ปันน้องอยู่ในบ้านนะ ตัดไปแล้วก็ไปปันเพิ่น คลองเฮากะ ปูมีปลา เริ่มอุดมสมบูรณ์อยู่ครับ เริ่มมีนั่นมีนี่กินอยู่ครับ สวนน้อยๆ นะครับ พื้นที่ก็บ่หลายนะครับ พื้นที่ทั้งเบิดกะรวมทั้งเฮือน รวมทั้งหมดเลยนะครับ ดินที่มีอยู่นี่ก็ประมาณ 5 ไร่นิดๆ นะครับ บ่หลาย ไปเฮ็ดเป็นบ้านสวน จริงๆ ตั้งใจเฮ็ดเป็นบ้านสวนซื่อๆ นี่แหละครับ แต่ว่ากะกระแสโคกหนองนามาก็เลยขุดซงขุดสระขุดนั่นขุดนี่ก็ฮ้องตามเพิ่นซื่อๆ ไปซั่นแหละครับ ปูมีปลา มีบักกงบักกล้วย บักม่วง บักนั่นบักนี่กินหลายแล้วครับบัดนี้ นี่บักกล้วยปลูกไว้เป็นพี่เลี้ยงต้นทุเรียนครับ ก็ได้กินหมากครับ กล้วยหอม กล้วยน้ำว้า กล้วยนั่นกล้วยนี่ ขาใหญ่เฮาบรรยากาศดีก็ยังบ่ได้ตื่นนะครับ <laughs> น้องที่เอาก็ตื่นละ โอ้ บรรยากาศดีแล้วครับ สดชื่น สาเหตุที่อยากออกมาอยู่ท่งแบบนี้แหละครับ ออกมาอยู่นอกๆ จริงๆ ก็บ่แม่นท่งนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าผมออกมาอยู่ภูแลก ออกมาอยู่พี้นอกๆ ก็สิมักบรรยากาศแบบส่วนตัว อยู่ในบ้านก็ จริงๆ ตอนหาซื้อที่กับน้องปิ่นเพื่ออยากมีเฮือนอยู่อะ ง่ายๆ ครับ อยู่ในบ้านก็หลายนะครับ แต่เฮาบ่เลือก เฮาเลือกมาอยู่ข้างนอกๆ เพื่อมันเป็นบรรยากาศดี บรรยากาศส่วนตัว ได้อยู่กับธรรมชาตินี่แหละ ตื่นเช้ามาได้ฟังเสียงนก ได้เบิ่งต้นข้าวหอมเฟือง ยามนี้หอมเฟือง ยามนาก็ได้เบิ่งสีเขียวจั่งซั้นล่ะครับ ที่นี่ตอนนี้นี่นำมาอยู่นำผมหลายแล้วครับ ข้างๆ นี่ ข้างนี่ถมละ ถมที่แล้วครับนี่ ทางพุ้นก็เฮ็ดเฮือนละ ทางข้างพี้ก็เฮ็ดเฮือนละ เอาไปเอามาผมอยู่กลางครับตอนนี้ <laughs> สุดท้ายได้อยู่กลาง เนี่ยเพิ่นมาอยู่นำละ เพราะว่าไฟเนี่ย ผมเป็นคนดำเนินเรื่อง ผมเป็นคนเดินเรื่องเฮ็ดไฟเข้ามานะครับ แล้วก็ถนนเนี่ยผมเป็นคนเฮ็ดถนนให้ ผมเอาดินเฮ็ดให้เพื่อหนึ่งคือให้เจ้าของนี่แหละเขามาเที่ยว แล้วก็คิดว่าเฮ็ดเป็นให้พี่น้องเพิ่นเที่ยวนำนะครับ ก็ได้บุญกุศลนำ <laughs> เพิ่นก็ได้เที่ยวนำ ได้ไฟ ใส่ไฟนำ ก็ถือว่าเฮ็ดด้วยใจครับ เฮ็ดด้วยใจ เพราะว่าจั่งใดเฮาก็สิได้ใช้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็สิ่งใดที่เฮาสิได้ใช้ แล้วก็ผู้อื่นได้ใช้นำ เกิดประโยชน์ต่อผู้อื่นพร้อมก็ยินดี นี่บักกล้วยเฮา โอ้ครับ ห้อยอยู่ อึดกล้วยกินกะ นี่ต้นทุเรียนทั้งเทิงครับ ต้นนี้แมงวลีมากัด แมงวลีมากัดยอดนะครับนี่ จริงๆมันสิสูงพุ่งกว่านี้อีก แมงวลีมากัดยอด แมงวลีตัวเดียวนี่สร้างความเสียหายให้ต้นทุเรียนนี่บ่ธรรมดานะครับ ยอดหักแล้วนี่ ยอดใหม่ครับนี่ มันฮอยกัด จักสิได้กินหมากบ่ได้กินครับ มีโตมาเจาะ ต้องเบิ่งไปเรื่อยๆแล้วครับ เห็นหมากมันพุ้นละ จั่งว่าได้กินต้นทุเรียนเนี่ย มันค่อนข้างที่จะปลูกยากอยู่นะครับ หลักๆในต้นนี่ผมบ่ได้ใส่สารเคมีนะนี่ ผมใส่หลักๆเลยคือขี้หมู ขี้หมูนะครับ เป็นหลักตอนที่เลี้ยงหมูป่าตอนนั้น แล้วก็ซุมหญ้านี่ เวลาผมตัดหญ้าเนี่ย ผมจะเอาเศษใบไม้เศษหญ้ามาถิ่มลง เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านครับ คันสิฉีดยาฆ่าแมง ฉีดยานั่นยานี่นี่ มันละอองมันปลิว ลูกเต้า มีลูกน้อย อันตรายต่อคนอยู่ครับ ผมก็เลยลองเฮ็ดตามสภาพเบิ่ง กันนี่แหละ คือจั่งพี่น้องได้เห็นต้นมันนี่แหละครับ แต่ถ้าเฮาฉีดยาฆ่าแมลงนี่ แมงวลีก็บ่มากัดครับ ยอดก็สิงามกว่านี้ มันอยู่ใกล้คนก็เลยเอาลองแบบอินทรีย์เบิ่งดูสิได้กินบ่ แต่สรุปแล้วผมเบิ่งแล้วคันปลูกตามมีตามเกิดนี่บ่ได้กินครับทุเรียนเนี่ย ค่อนข้างที่จะปลูกยากอยู่ มันต้องใส่ยาหลายครับ ใส่ยาหลาย หน้าสวนหน้าผมเนี่ย โอ้ ต้องฉีดทุก 15 วัน ทุก 7 วัน บักฮุ่งน้องฮะ ดก เดี๋ยวกำลังเสียบหม่องฟิงไฟครับ บรรยากาศบ้านเฮาก็หนาวละ เห็นหม่องฟิงไฟ ไปเบิ่งครัวเฮาดูมื้อนี้ เช้านี้ สวัสดีค่ะ สองสาวทำอะไรคะ พุ้นน่ะ ลูกเสือเฮ็ดจั่งใด ทำความเคารพจั่งใดลูกเสือน่ะ โอ้ น่ะ ทหารยังบ่ตื่น ทหารน่ะ ทหารยังนอนอยู่ บรรยากาศดี สวัสดีค่ะ อีหล่าเฮ็ดหยังกินเนาะเช้านี้ เอกเฮากะตื่นเช้ามาก็เฮ็ดนำน้องทีแอล ก็ได้อ่านคอมเมนต์อยู่นะครับ ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ขอบพระคุณทุกคำติชมนะครับ บ่ว่าจะเป็นการสร้างภาพแน่นะครับ การสงสารเมียผมแน่นะครับ ได้ผัวสร้างภาพไปแน่ว่าซั่น กับพี่น้องหลายท่านก็บอก มองข้ามมัน มองข้ามมัน แม่นครับ แม่น ผมก็เลือกที่จะบ่ไปตอบคอมเมนต์นะครับ ก็มองข้ามมันไป เฮาคิดแน่ เฮาเฮ็ดหยังอยู่ เฮารู้ดีนะครับ
ได้อ่านทุกคอมเมนต์อยู่
เราทำอะไรเรารู้อยู่แก่ใจนะครับ ผมเป็นเขยเพิ่นมา 10 ปี เฮาไปนี่ คันสิไปนอน แล้วก็ไปย่างถือกล้องอยู่ มันก็คือสิบ่แม่นหรอกมั้งครับ ความเป็นจริงอะ แต่อันนี้มันก็คือเวียกหนึ่งนะครับ ที่ผมต้องเลี้ยง ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียกะ เวียกเฮาไปเฮ็ด เฮาก็ได้ถึงงานเจ้าของพร้อมนะครับ แต่ว่าจะไปถือกล้องย่างบ่เฮ็ดเวียกนี่ มันบ่แม่นดอกครับ มันบ่แม่นแนวดอก อย่างขี้ร้ายเขาก็ต้องอยากอาย อยากอายเพิ่นล่ะ เป็นลูกเขยบ่เฮ็ดเวียกซอยเพิ่น ความเป็นจริงมันก็ต้องเป็นจั่งซั้นล่ะ อันนี้ผมนี่ทั้งซอยแฮงนะครับ ทั้งซอยเงินนะครับ จริงๆเบื้องหลังมีหยังอีกหลาย แต่ว่าผมบ่ได้สร้างภาพอีหลีนี่ มันต้องเมคขึ้นมา ต้องเฮ็ดให้เห็นว่า เออ นี่จั่งซั้นจั่งซี้ จริงๆการเบื้องหลังผม โอ้ เฮ็ดหยังอีกหลายครับ ทั้งเงินทั้งทองทั้งหยังผมบ่ได้ถ่ายลงเลย บางเทื่อนะ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นรู้อยู่ดอกครับ เฮาเฮ็ดหยังอยู่ แล้วก็ลูกเมียเฮา ความรับผิดชอบเฮา นี่คือภาพที่ผมสร้างทั้งเบิดแล้วครับเนี่ย ผมเฮ็ดด้วยตัวผมเองทั้งหมด ฝันน้อยๆของเฮา ต่อสู้กับน้องปิ่นมา ดูแลลูกดูแลเมียมาครับ ตอนนี้เฮามีสมาชิกใหม่นะครับ สมาชิกใหม่ของเฮา เด็กๆ เด็กๆ หลับ กินอิ่มแล้วหลับแล้วครับ อันนี้น้องทีแอลตั้งชื่อว่า คอปเตอร์
อัลเบิร์ตกับคอปเปอร์
คอปเปอร์ป่ะลูก
คอปเปอร์กับอัลเบิร์ต
คอปเปอร์ อันนี้อัลเบิร์ตตัวสีนี่ ตัวผู้ทั้งสองครับ ถ้าแม่นคิตตี้ยังอยู่กะ คิตตี้อยู่อยู่นะครับ ถ้าแม่นแครอทยังอยู่กะ แครอทนี่เป็นหมาพันธุ์ที่เก่งมาก งูเงี้ยวขี้เข็บแมงงอดเข้ามากัดเบิดเลย แต่ว่าแครอทออกไปถนนแล้วรถตำตายครับ ส่วนคิตตี้นี่ ช่วงผมบ่อยู่ ผมไปลาว ช่วงปิดเทอม น้องทีแอลปิดเทอมโดนๆนี่ เอื้อยผมก็มาเกือมาดูแลสวน มายามนั้นก็เข้าบ้าน มันก็เข้าบ้านนำเอื้อย ไปอยู่ในบ้านเลยครับ คิตตี้มีหมู่หลายอยู่ในบ้าน บ่ออกมาเลย ก็เลยเอาสมาชิกใหม่มาสองตัว เด็กน้อยสองตัวเนี่ยกำลังนอนอยู่ บ่กวนเพิ่นดอก เดี๋ยวเวียกมื้อนี้เดี๋ยวผมมาเฮ็ดแปลงผักให้น้องปิ่น ให้มันแล้วนะครับ ผมกลับมาเดี๋ยวผมขุดท่อเนี่ยวางท่อ นี่ครับ ขุดวางระบบน้ำใหม่หมดเลย เป็นท่อเส้นเมนที่มาจากแทงน้ำนะครับปูนแทงน้ำเฮา แทงน้ำโซลาร์เซลล์เฮา ที่นี่บ่รู้มันแตกจุดใดนะครับ มันอยู่เลิกความ ผมก็หา บ่เจอ ผมก็มาขุดหม่องนี้เป็นสามแยกนี่ ผมก็ตัดเส้นนี้ออก ให้มันไปแต่เส้นนั้นลองเบิ่ง มันก็ยังหัวอยู่นะครับ น้ำเช้ามามันสิน้ำหมดนะครับ มันก็เลยบ่รู้ผมก็เลยต้องได้รื้อท่อแล้วก็วางใหม่เอามาไว้ข้างเทิงนะครับ เดี๋ยวจะเอาดินกบท่อ ไว้ข้างเทิงเวลาแตกเวลาซ่อมมันสิง่าย นี่ผมก็เดินใหม่หมดเลย เดินเส้นเมนใหม่หมดเลยครับ เดินไปข้างหลังเนี่ย เดินใหม่ทั้งหมด เพื่อ ง่ายในการซ่อม เพราะว่าคันสิไปขุดเอาท่อเก่ามันบ่ไหวมันเลิกครับถึงมันบ่รู้ว่าอยู่ จุดใดที่มันแตกถ้าแม่นเราจะขุดหาซ่อมกะ แปลงผักนะเฮ็ดแปลงผักเอาน้องปิ่น ขุดคามา ขุดยาวไปเลยครับวาง ตัดหญ้าตัดยูเฮ็ดเวียกจังซี่แหละครับ กลับมากะ ยังบ่ได้เซาเมื่อยยังบ่ได้อยู่ได้เซาอยู่ครับ เฮ็ดไป ส้วมมีแห้ง ส้วมยังบ่เฒ่าครับเฮ็ดไว้เพื่อ มื้อหนึงก็ คิดนะครับ ผมคิดไว้ว่าเนี่ยสิ่งที่เฮ็ดก็คือ หม่องอยู่หม่องเซานะครับ ก็คือฝันของเฮามีบ้านหลังน้อยๆแล้วก็ มี หม่องปลูกผักให้น้องปิ้นนะครับ ก็ออกมาอยู่ข้างนอก แล้วก็เฮาก็ เก็บเงิน ซื้อที่แปลงนี้ เสร็จแล้วก็ บ่มีเงินเฮ็ดเฮือนครับพาลูกอยู่กับ ท่อมพาน้องที่แอลพาน้อง ปิ้นอยู่กับท่อม ฝนตกพายุมากก็เปียกก็หนาวครับ ก็เลยต้องไป พึ่งธกสนี่แหละเอาดินแปลงนี่แหละครับ เอาดินแปลงนี่เข้าธกสครับ ต้องสร้างหนี้นะครับบ่มีหนี้บ่ได้อยู่เฮือนครับ ก็เลยเอาเงินธกสมาเฮ็ดเฮือนอยู่นี่แหละครับ แล้วก็คอยเฮ็ดไป เฮ็ดด้วยตัวเอง สร้างไว้เพื่อ ลูกเพื่อเต้า ยามที่น้องที่แอลเรียนจบมาใหญ่เป็นสาวมากอะ รับช่วงต่อละครับ ผมก็สินี่ละ สิ่งที่ผมเฮ็ดไว้ เริ่มต้นเฮ็ดไว้เนี่ยปลูกต้นไม้ปลูกนั่นปลูกนี่เวลาอายุหลายมากก็จะได้ถือสายยางรดน้ำต้นไม้ อยู่น้ำสวนเฮ็ดก็แก๊กแล้วก็ส่งมอบหน้าที่ให้ลูกทั้งสอง ให้เขา หาอยากหากินของเขาไป เขาป้อนให้ใช้ 1,000 2,000 ก็ใช้ บ่ให้ใช้ก็บ่เป็นหยัง เฮามีผักมีหญ้ามีปูมีปลากินอยู่ ก็คิดไว้จั่งซั้นครับ วางแผนไว้ เพราะว่าเฮาก็บ่แม่น ต้นทุนมันต่างกันนะครับ ต้นทุนผมก็บ่มีอิหยัง บ่ได้ร่ำบ่ได้รวยก็ต้องเฮ็ดต้องสร้าง แล้วก็สร้างความมั่นคงก็คือนี่ล่ะ ปัจจัยสี่ครับ หม่องอยู่ แล้วก็อาหารนี่แหละครับ ที่มันสำคัญ ยารักษาโรคก็ เฮาก็มีสวัสดิการ มีโรงพยาบาลอยู่ นี่ล่าสุดกะให้ผม เป็นกำแพงนะครับ กำแพง ตอนนั้นเฮาซื้อ นี่คือเจ้าของบ้านเพิ่น เจ้าของบ้านเพิ่น เฮาซื้อดินแปลงนี่ก่อนนะครับ แปลงนี่ ที่นี่เจ้าของเพิ่น เพิ่นก็บ่อยู่นะครับ เพิ่นก็เลยขายให้ ขายให้นี่ก็ไปเพิ่ง ธ.ก.ส. อีกคือเก่าครับ ให้ ธ.ก.ส. เพิ่นซื้อให้ เพื่อวางแผนไว้อนาคตว่า เอ้า บืนใส่อีกจักหน่อย ให้มันเป็นแปลงเดียวกัน เพราะว่ามันติดถนนใหญ่นะครับ สาเหตุที่ต้องซื้อเอาเพิ่น ทางหน้าเป็นถนนใหญ่ทางดำ นี่รถใหญ่ มันก็ถือว่าบ่ได้อยู่ทุ่งบ่ได้เนาะครับ เพราะว่าทางหน้ามันก็มีแต่บ้านคนนะครับ นี่บ้านคน อันนี้เฮือนหมู่ผมเนี่ยมาอยู่ละ อันนี้มันกำลังถมเนี่ย ซอยเนี่ยกำลังถมเข้าไปเนี่ย กำลังสิเฮ็ดเฮือนกัน เป็นหมู่บ้าน อีกจักหน่อยก็เป็นบ้านบ้านหนึ่งนะครับ เป็นคุ้มคุ้มหนึ่ง เป็นคุ้มแล้วครับ ตอนนี้จักหน่อยเป็นบ้านบ้านหนึ่งละ อยู่นี่ก็เลยคิดไว้อนาคตแล้วครับ ก็เลยซื้อให้ ธ.ก.ส. เพิ่นมาซื้อให้ แล้วก็เฮายอมเป็นหนี้ เพื่อช่วงมีแฮงมีหนุ่มอยู่ สร้างแล้วก็ผ่อนชำระเอา เพื่อซื้อไว้ให้ เก็บไว้ให้ลูกนะครับ เป็นจะสิต่อกันเป็นแปลงเดียวกันนะครับ อาจจะยาวไปหาถนนเลย ส่วนใหญ่มากอะ มีอยู่สองคนก็คงสิบ่ยากในการคุยกัน ผู้หนึ่งก็เอาทางหน้า ผู้หนึ่งก็เอาทางหลังไป นี่คือการวางแผนไว้นะครับ อนาคตมันบ่รู้ว่ามันเป็นจั่งใด บ่แน่บ่นอน เฮาก็เฮ็ดตามศักยภาพเฮา ตามกำลังเฮา โน่นนะ บักกล้วย นี่ เครือหนึ่งตัดลง อันนี้เป็นกล้วยไข่ กล้วยหอมไข่บ่ กล้วยอิหยังล่ะเพิ่นฮ้อง ไปดูกล้วยกินครับ นี่ก็เป็นระบบน้ำโซลาร์เซลล์ของเฮา โอ่งมูล อันนี้โอ่งมูลครับ มีละ 40 ปี โอ่งใบนี่ เอกเขากำลังกาผักหอม ปลูกผักหอม จะเฮ็ดแปลงผักให้เพิ่นอยู่นี่ครับ แปลงผักให้เพิ่น หอมบัวเพิ่นเหน็บไว้ขึ้นละ พอได้ใส่ป่นใส่แจ่ว เฮ็ดแปลงผักน้อยๆ เพิ่นอยู่นี่ล่ะ ข้างครัวเพิ่นนี่แหละครับ อ่ะ นี่แหละครับ ภาพบรรยากาศเช้านี้ อยู่ที่โคกหนองนาไทยลาว เขากลับมาแล้ว กลับมาหลายมื้อแล้วล่ะครับ แต่ผมก็เฮ็ดเวียก เลยบ่ได้เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศนะครับ ตื่นแล้วเหรอครับ
ตื่นแล้ว
กระต่ายน้อย เสื้อที่แอวครับ เสื้อที่แอวตอนยังน้อย อุ่นดีก็เลยให้เพิ่นใส่ครับ เสื้อเอื้อย จะได้ไม่ซื้อใหม่ จะได้ไม่เสียตังค์ซื้อใหม่ โอ้โห สวัสดีครับ รอๆ ก่อน สวัสดีครับ นะ กระต่ายน้อยนอนตื่น ทำความเคารพ เออ กระต่ายน้อยหน้าแป้ว คนขี้ดื้อ ใส่ ใส่เบิ่งดูหัวเลย โอ้ย ผมยาวคือกันเลย เดี๋ยวเราไปตัดผมเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ พุ่นน่ะ โอ้ย ขี้ตา นอนตื่นใหม่ครับ หน้าเป็นแป้วอยู่ คนดื้อ ดื้อหน้าแป้ว กินข้าวยังคะนักเรียน
กินแล้ว
นักเรียนกินข้าว กินกำลัง จะได้กินเช้านี่ ใส่ข้าว นึ่งข้าว
หมูเด้ง พี่หมูเด้ง หมูเด้ง เด้ง เด้ง หมูเด้ง
กลับมาแล้วครับ ป้ากับลุง เอามาโคกหนองนาแล้วครับ น้องเตียวเปิดโรงเรียนละ หลายมื้อแล้วล่ะครับ
เอาไปปิดหนัง เอาอันนี้ก็ได้
พี่น้องคอมเมนต์มาอยู่ว่า คือบ่พาลูกมาเข้าโรงเรียน คือบ่ขายโคกหนองนาไปอยู่พุ้นให้มันแล้วโลดว่าซั่น
YouTube นะครับ ที่พี่น้องได้เบิ่งทั้งหมดอยู่ใน YouTube นั่นแหละ บ่แม่นแต่ของผมครับ บ่มีผู้ใดที่ถ่ายมื้อนี้แล้วก็ลงมื้อนี้นะครับ
เพิ่นเว้าใส่อะนะ
ทุกคนถ่ายเป็นคลิปเป็นบันทึกไว้เบิดนะครับ เพื่อเพิ่นจะมาลง อาจจะบ่ได้ลง ณ ตอนนั้นเลยนะครับ มันบ่ได้แม่น
คือเห็นเฮาไปอยู่แต่ลาวอย่างเดียวนะ
อ๋อ ปิดเทอมไงครับ
ไปอันนั้นโลด
ปิดเทอมมันก็ไปอยู่ลาวครับ มาลาวนะ เฮากลับมาใช้ชีวิตปกติเฮาครับ
ความรับผิดชอบเฮาก็มีทุกอย่างอยู่แล้วเนาะพี่น้อง ฮอดเวลาลูกเปิดเรียนก็ต้องได้มา
เอาตรงๆเลยก็ไปหาเงินนะครับพี่น้องครับก็ได้พี่น้องนี่แหละ ค่อย เบิ่งแยงค่อยให้กำลังใจ ก็ยังได้มีเฮือนมีชาน มีหม่องซุกหัวนอนเอาง่ายๆครับ ถึงแม้สิมีหนี้ไปเอาหนี้มากอะนี่แหละได้เงินใช้หนี้ ธ.ก.ส.กะได้พี่น้องซุกยู้หั่นล่ะ นะครับกำลังแรงใจ แล้วก็สำคัญคือไปเฮ็ดเวียกครับอันไปเฮ็ดเวียกมันคือเรื่องหลักครับอันเรื่องที่เฮาอันนี้คือสิ่งที่ได้มาครับ ไปเฮ็ดซอยเพิ่นผู้เฒ่าเฮ็ดไดนะครับเพิ่นบ่มีคนซอย แล้วก็ประเทศลาวกับบ้านผมเนี่ยมันห่างกันแค่60กว่าโลนึงครับ มันไปผมสิ ถ้าแม่นสะพานแล้วนี่ ผมไปนี่ลูกผมไปโรงเรียนนี่ แล้วก็มื้อแลงผมก็ จัก 2 ทุ่มครึ่งผมกลับมาก็ได้ครับเพราะว่าสะพานปิด 4 ทุ่ม มันขี่รถไปกลับแค่ใช้เวลาชั่วโมงกว่าเองครับ
ลูกเลิกโรงเรียน 5 โมงแลงแล้วก็เมื่อก็ได้
ไปกลับไปง่ายๆไปง่ายขามาง่ายมันแค่คนละฟากน้ำสำหรับผมนะครับสำหรับที่พี่น้องที่อยู่ไกลก็อาจจะมองว่าโอ้ ไปลาวไปอยู่ไกลไปต่างประเทศสำหรับผมแล้วมัน ไปเช้าแลงกลับก็ได้ครับ มันใกล้ๆนะครับมันไกลๆมันบ่ไกล มันก็เลยเป็นวิถีของผมอยู่สองฝั่งแหละครับสำหรับผู้อื่นพร้อมกันนะครับที่เพิ่นอยู่ สองฝั่งริมน้ำโขงก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับการไปลาวการมาไทย
ไม่ใช่เอาหมูเด้ง
คนลาวมาไทยคนไทยไปลาวเห็นคนลาวอยู่ฝั่งไทยเห็นคนไทยอยู่ฝั่งลาวเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับวิถีสองฝั่ง เลาะลุ่มน้ำโขงนี่นะครับ โอ้เล่นรถบ่มีล้อปะ
แค่ ไม่รู้หรอก
ครับ ก็ต้องขอบพระคุณนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับที่เขามาให้กำลังใจพวกเราตลอดเลยนะครับตั้งแต่ไปดำนา จนเกี่ยวข้าวแล้วนะครับกลับมาโคกหนองนา อยู่กับ แม่ปิ่นน้องที่เอาอยู่กับเขยลาวมาตั้งหลายปีนะครับขอบพระคุณพี่น้องที่คอยเป็นกำลังใจให้กำลังใจมาตลอดนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เจียวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะแม่บ้านน้องกำลังถวยอยู่ โอ้โหยิงพร้อมสวัสดีครับบ๊ายบาย